คิดว่าญี่ปุ่นให้โอกาสอะไรกับเราบ้าง
ให้โอกาสได้เจอกับผู้ชายในฝันค่ะ
ผู้ชายในฝันฝันอย่างเดียวหรือว่าตอนนี้เป็นความจริงแล้วคะ
ฝันอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเจอตัวจริงไม่ได้ค่ะ
ได้เรียนในมหาลัยที่ดี ได้เจอสังคมที่ดี ได้มีนิสัยที่ดี พี่มิวโตขึ้นมาก หลังจากกลับจากญี่ปุ่น มันคือสิ่งที่ถ้าไม่ได้ไปเรียนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะก็คงทำไม่ได้
เราจะเข้าใจสิ่งที่คนที่แค่ไปเที่ยวหรือว่าไม่เคยได้ไปเรียนเนี่ยไม่เข้าใจ เราจะสื่อสาร เราจะ ทำธุรกิจ เราจะเข้าใจสิ่งที่เขาไม่พูด แต่เขาคิดไว้ข้างในได้ อันนี้เป็นโอกาสเป็นจุดแข็งที่เราจะ ใช้แข่งกับคนอื่นได้
ทำให้เราได้เจอคนหลากหลาย แล้วก็เหมือนเปิดโลกวัฒนธรรมภาษา
ก็ได้เพื่อนสนิทเนาะที่เป็นคนต่างชาติทุกวันนี้ยังคบกันอยู่เลย ต่อยอดธุรกิจได้ค่ะ สามารถคุยงานได้แล้วก็เวลาคุยกับคนญี่ปุ่นเนี้ยมันก็เขินน้อยลงกล้าคุยมากขึ้น
ให้โอกาสหนูได้รู้ว่าหนูเป็นเทพตู้คีบเกมค่ะ ไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าจะคีบได้เก่งขนาดนี้3 รอบ 5 รอบได้หมด
คิดว่าญี่ปุ่นให้โอกาสในการเปลี่ยนมุมมองชีวิตในหลาย ๆ ด้านครับผมก็แบบทางด้านการใช้ชีวิตและด้านความคิดวุฒิภาวะอะไรพวกนี้ครับ
ได้ทำงานบริษัทญี่ปุ่นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะด้านสายงานเปิดกว้างด้านสายงานที่เรียนมา
กลับมาก็ได้สังคมใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ๆ ได้รู้จักคนต่างชาติหลาย ๆ ชาติ ไม่ได้แค่คนญี่ปุ่นอย่างเดียว
แล้วอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังจะสมัครเรียนในรุ่นนี้บ้าง
ช่วงนี้ค่าเงินเยนถูกนะคะ รีบสมัครรีบไปค่ะ ถ้าอยากเรียนจริงๆ
ถ้าไปแล้วก็ให้ตั้งใจเรียนมาก ๆ จากประสบการณ์
โอกาสเป็นของคนที่พร้อมจะคว้ามัน เตรียมตัวเองให้พร้อมกับทุกโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต การไปอยู่ญี่ปุ่น เรียนรู้วัฒนธรรม ได้นิสัยที่ดี
พยายามพูดภาษาญี่ปุ่นกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝึกการเรียนภาษาญี่ปุ่นอาจจะแบบดูอนิเมะเล่นเกมอะไรเงี้ยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็สู้ๆนะคะทุกคน
ก็ถ้าอยากเรียนต่อนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ถ้าเรามีโอกาสแล้วเราควรจะทำ
โอเค
ถ้าเกิดว่าใครอยากหาโอกาสใหม่ ๆ ในการทำงานหรือว่าการเรียนหรือว่าการสัมผัสคนอื่นนะคะ ก็ลองไปเรียนที่ญี่ปุ่นก็จะรู้ว่าโลกมันกว้างกว่าที่เราเห็นค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ